พอเราเลือก อะไหล่ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเอามาใส่ให้อ่ะมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วตอนที่ ศูนย์เขาเปลี่ยนให้อ่ะผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้เดี๋ยวยังไงลองดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะ วันนี้มารับรถที่ศูนย์นะครับ Honda สาธุประดิษฐ์ให้บริการดีมากอันนี้ผมมาเปลี่ยนช่วงล่างแหละใช้รถมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับช่วงล่างเราก็ต้องมีการอัปเดตเนาะ รอบนี้เราจัดทั้งชุดเลยนะครับศูนย์แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนทั้งชุดนะมันก็ระบบทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคขึ้น ปีกนกลูกหมากกันโคลงอะไรทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้เราจะมายกดูว่าเขาเปลี่ยนแล้วอะไรเป็นแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็โช้คผมเปลี่ยนทั้งสี่ต้นด้วยนะครับ performance อะไรทุกอย่างดีไซน์มันถือว่าสวยมากนะครับดังนั้นถูกใจ ยังไงก็เป็นอมตะนะสิบปีแล้วยังสวยอยู่นะครับเราดูดูแลช่วงล่างแล้วใช้ไปอีกสักสิบปีดูที่ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ตัวยกตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวสเกิร์ตแตกเนาะเราแต่งสเกิร์ตออกจากศูนย์มานะครับดังนั้นพี่เขาก็ดูแลตรงนี้ให้ด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง
อันนี้ปีกนกพี่
อ่าปีกนกตัวใหม่ใหม่กิ๊บเลยเห็นไหมครับมีมันมันด้วยนะครับมีน้ำมัน
อันนี้ลูกหมากโค้ง
ลูกหมากกันโคลงยางนิ่มๆเลยนะครับอ่า
แล้วก็โช้คนี่
แล้วก็โช้คอ๋อโอเค
แกน
แกนโช้คนี่ก็คือแกนใหม่เลยนะครับสีดำเงานะครับ แล้วก็สปริงอยู่ด้านบน อันนี้เราเปลี่ยนสปริงด้วยเนาะ
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งชุดเลย
อ่า อ๋อมันเป็นทั้งชุดอยู่แล้วโอเค
ใช่มันไอตัวนี้จะประกอบประกอบมาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมันเป็น
ประกอบ
ประกอบตั้งแต่แรกแกะกล่องมาเป็นอย่างนี้เลยโอเค
ใช่ ใช่แต่บางรุ่นน่ะจะ ต้องแยกมาประกอบเอง
ครับ ครับ สวยงาม ทั้งสองฝั่งนะ
อันนี้ครับมีลูกหมากปลายแร็คด้วยที่เปลี่ยนตัวนี้แต่อันนี้เปลี่ยน
อ่า ครับอ่า
ครับ
ครับทั้งสองข้างนะ แล้วถ้าเราจะโยกมันนิดหนึ่งไหมที่เขาบอกว่าใส่แล้วโยกโยกโยกหมุนหมุนหมุนอันนี้เราไม่รู้นะ
มันต้องหักพวงมาลัย
อ๋อ โอเคเข้าใจ
ใช่
แต่ยางก็สวยโอเค
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือโช้ค อ่าทั้งเซ็ต
ใช่
อ่า ปีกนกเป็นอย่างนี้นะสวยๆเลย ครับ
เดี๋ยวยางประกับกันโคลงมาอยู่ตรงไหนวะพี่ข้างหลังเนาะเนาะยางประกับกันโคลง
อ่าอันนี้เป็นสปริงนะครับสปริง สปริงของโช้คหลัง
อันนี้สปริงหลังอ่าใช่แล้วก็อันนี้
แล้วก็โช้คหลังตรงนี้อ่าสวยงาม
ใช่
มา
ตรงไหนครับผม
ทรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ
ยากเลย
นี่ ที่เราเห็นเป็นแต่งๆอ่ะมันมีสปริงอยู่ด้วยมันคือโช้คหน้านะ โช้คหลังมันจะเป็นท่อนอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราใช้อะไหล่ศูนย์เบิกมาเหมือนกับป้ายแดงเนาะ อัพช่วงล่างกันหน่อยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ
เอ่อแล้วก็มีตัวหนึ่งยางประกับกันโคลงครับ
ครับ อ่า
อาจจะดูยากนิดนึงจะอยู่ ตรงนี้
ยางประกับอ๋อโอเค
ไอ้ที่ก้อนสี่เหลี่ยมที่ผมแจ้งก็คือตัวนี้
ครับครับ โอเค
จะมีสองข้าง
อ่าอันนี้เห็นแล้ว
ตรงนี้ที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มุมนี้อีกที่หนึ่ง
อ่าโอเค
ใช่
ครับ เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คอะไรทุกอย่างครบถ้วน เดี๋ยวเรารับรถกลับบ้านได้เลย อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับเราสามารถเอากลับได้ด้วยนะครับเพราะปกติ process ของศูนย์อ่ะเขาก็จะเอาอะไหล่เก่าอ่ะให้ลูกค้ากลับอยู่แล้วเว้นแต่ลูกค้าบางคนไม่เอานะ ก็อันนี้ก็แจ้งกับศูนย์ได้นะครับแต่อันนี้ผมอาจจะเอาไปดูเอาไปทำคอนเทนต์เอาไปทำรีวิวไง ก็เลยขอเอากลับทุกชิ้นนะ ก็ จะประมาณนี้นะครับของ แต่โช้คของศูนย์เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่ามันมาจากโรงงานไงดังนั้นมันมาทั้งเซตอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องประกอบอะไรดังนั้น คิว ซี เขาออกมาจากโรงงานอยู่แล้วอ่ะเราก็เชื่อมั่นเนาะ แต่ถ้าร้านไหนเขามีความชำนาญเขาก็จัดตามสเปคเขาอันนั้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คุณสะดวกเนาะแต่ถ้าใคร จบเรื่อง service และการบริการอ่ะยังไงทางศูนย์อ่ะเขาก็จะมีประกันส่วนนั้นให้เราอยู่แล้วไงอันนี้ประกันหนึ่งปีเนาะ เราก็ใช้เต็มที่เลยนะครับเรามีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ได้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นโช้คหลังนะหน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่จะเอาไปถอด modify อันนี้ก็แล้วแต่ความเซียนนะแต่อันนี้เราเอาไปดู <laughs> เอาไปดูคุณภาพของเขาเฉยๆนะครับ โอเค ยังไงขอบคุณ ทางพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราด้วยนะครับอันนี้ศูนย์ Honda พระรามสามนะครับให้บริการดีมากนะ อยู่แถวเลียบท่าน้ำสาธุบัณฑิตนะครับมาใช้บริการได้ผมใช้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อรถใหม่เลยนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับอันเนี้ยถ้ามันอายุการใช้งานมันถึงแล้วอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะโยกแล้วก็มันก็จะไม่หนึบเหมือนเดิม
รู้สึกหลวม
อ่าต่อให้มันไม่แตกเหมือนอย่างนี้ นะครับมันก็ควรจะเปลี่ยนตามรอบเขานะครับ ก็อันนี้คือที่ศูนย์เขาบอกว่ากี่รอบกี่รอบกี่หมื่นกิโลต้องเปลี่ยนอ่ะมันเป็นประมาณนี้แหละเขาคิดมาแล้วมันใช้ได้ประมาณเนี้ยนะครับแต่นี่ผมใช้ over ไปสักรอบสองรอบแล้วนะครับมันยังใช้ได้อยู่แสดงว่าอุปกรณ์ของศูนย์นี่คือ มีคุณภาพครับหลังจากที่ไปเปลี่ยนช่วงล่างมาแล้วนะครับบังโคลนด้านหน้าของผมล้อหน้าแล้วกันนะครับนี่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะครับ ปกติอ่ะผมจะสอดนิ้วอ่ะได้แค่ประมาณสองนิ้วนะครับ หรือว่านิ้วครึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในช่วงสิบปีเนี่ยมันโช้คมันล้านะที่ผม เข้าใจนะแต่พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันทำให้สเปซมันเพิ่มขึ้นมันดีตรงไหนก็คือผมเปลี่ยนยางเป็นสเปคสองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับมันกว้างใช่ไหมครับสองศูนย์ห้ามันจะกว้างออกมา แล้วสเปซตรงนี้ครับมันจะต่ำกว่าด้านในใช่ไหมครับถ้าหนึ่งแปดห้ามันก็จะชิดเข้าไปดังนั้นเวลายุบตัวมันจะอาจจะสอดอยู่ใต้บังโคลนได้แบบนี้นะครับถ้าใครใช้ยางหน้ากว้างขึ้นมาเพื่อทำให้มัน ระยะเบรกมันสั้นลงนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนมากขึ้นเหมือนผมอ่ะอาจจะต้องในรอบ สิบ ปีไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนโช้คแล้วก็ช่วงล่างพวกสปริงต่างๆ ตามคลิปที่ผมได้รีวิวไปแล้วครับ ดีกว่านะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเนาะ วันนี้มาเล่าประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ไปเปลี่ยนช่วงล่างมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าทั้งชุดเลยแล้วกันนะครับ พวกปีกนกลูกหมากกันโคลงอะไรไม่รู้สองสามเซตน่ะ แล้วไม่พอผมเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับสี่ตัวเลยนะครับ หน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนสปริงด้วยนะครับ ผมมองว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราทำแบบเนี้ยในรอบ สิบ ปีอ่ะมันโคตรคุ้มนะ เพราะว่าผมขับน้อยด้วยแหละรถผมประมาณสัก สองแสนกว่ากิโลนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนยกชุดไปเลย แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ performance เหมือนตอนที่เราออกรถใหม่อ่ะอาจจะไม่ขนาดนั้นนะ แต่ผมมองว่ามันคืออย่างนั้นเลยอะใน feeling ของผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนขับรถทั่วๆไปเนาะขับรถบ้านไม่ได้ซิ่งอะไรนะครับ ก็เต็มที่ก็ตามกฎหมายกำหนด ถ้าย้อนเวลาได้เนี่ย ผมจะไม่รอถึงขนาด สิบ ปี สิบสาม สิบห้า ปีอย่างนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อถึงรอบนะก็คือศูนย์เขากำหนดว่ารอบเท่าไหร่ก็เปลี่ยนเถอะนะครับ เราจะได้ performance แบบรถใหม่อ่ะไปตลอดนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา ผมทนขับ แบบล้อหน้าเวลาเรา ลงทางชันใช่ไหมครับ แล้วเราหักเลี้ยวอะครับ บังโคลนกับล้อผมอะมันจะคูดกันนิดนึงชึบอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นผมต้อง ช้าๆเหมือนรถสปอร์ตอะอะทั้งนั้นที่เราเป็นรถบ้านธรรมดาเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรด้วย เว้นแต่ว่าผมใส่ยางเพิ่มขึ้นมา กว้างเป็น สองศูนย์ห้า นะ จากเดิมสเปค หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กลายเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ย ตอนที่เปลี่ยนครั้งแรกอ่ะเมื่อตอนที่รถ โช้คอะไรทุกอย่างมันโอเคอยู่อ่ะมันไม่ติดเลยนะครับ ลงทุกอย่างลงทางลาดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ล้อจะไม่ติดบังโคลนนะ เวลาขึ้นคอสะพานลงมามันก็จะไม่ติดนะครับ แต่ พอถึงช่วง สิบ ปีอ่ะช่วง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ย ผมต้องทนมาถึง สาม ปีนะขับช้าๆนะครับ แล้วก็ลงอะไรทุกอย่างนะเก็บละเอียดเนาะเหมือนรถสปอร์ตอ่ะ ดังนั้นถ้าผมเปลี่ยนก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้มัน performance มันดีขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าปัญหานี้มันจะไม่เกิดนะ ดังนั้นเราก็ควรจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ไม่ควรจะเกิน สิบ ปี หรือ สองแสนกว่ากิโลอะอย่างนี้ดีกว่า เพราะแต่ละคนมันจำนวนกิโลมันมันไม่เท่ากันนะครับ ก็อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะ วันนี้ก็เลยมาจะมาแชร์ให้ทุกคนเห็นว่า เออมันเปลี่ยนแล้วมันดีนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือว่า เอ่อมีข้อแนะนำอย่างอื่นนะครับ ฝากรบกวนแชทไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะได้ทำให้รถที่เราขับอยู่เนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ